กำลังจะขึ้นเขา ขึ้นเขาลงเขาไม่รู้กี่ลูกแล้วค่ะ จะไปเที่ยวน้ำตก ที่อำเภอชาติตระการ โอ้ อยู่ในป่าอยู่ในเขา ดูทางนะคะ สุดยอด โอ้ข้างล่าง ก็ยังมีรถสวนอยู่
สุโขทัย
เข้ามาเป็นสิบกิโลแล้วค่ะ สองข้างทาง เพื่อนนำเที่ยวค่ะ ที่อำเภอชาติตระการ ป่ายางค่ะ โอ้สวนยางพารา ถนนดีมากเลยค่ะ อยู่ในหุบเขา วิ่งมาเป็นสิบกิโลแล้ว
มีนาด้วย
มีนาด้วย เออ มีหมู่ ตั้งแต่เข้ามาเป็นสิบกิโลนะ ขึ้นเขามาเรื่อยก็ยังมี คนอาศัยอยู่ เพิ่งผ่านมาหนึ่งหมู่บ้าน หมู่บ้านทางนี้ โอ้โห โอ้เขาลูกข้างหน้านะ เป็นไร่สับปะรดทั้งลูกเลย ทั้งเขาเลย มีบ้านต้องมีบ้านอยู่ ข้างบน โอ้โห
ปลูกยางนะใช่ไหมปลูกยางนะ
ปลูกยาง อันนี้ปลูกยางเริ่มปลูกยางใหม่ อันนี้ขึ้นเขามาเรื่อยๆนะคะ โอ้อีกหนึ่งร้อยเมตรถึงจุดชมวิว
โอ้อีกร้อยเมตร โอ้โห
โอ้โห ขึ้นมาสูงมาก อยู่ในป่าในเขา ป้าดบ้านน่ะ
เทศกาลกินข้าวใหม่
เทศกาลกินข้าวใหม่ โอ้
จะได้กินกับเขาไหมเนี่ย
อ๋อ ดู ป้าดบ้านมีแต่หลังใหญ่ๆ อยู่ในหุบเขา อยู่ในป่า เป็นหมู่บ้านอะไรเนี่ย มีธกสด้วย
โอ้โอ้หิวเลยสิได้ซื้อกินแล้วว่าเด็กกูเริ่มหิวแล้วเด้
น้ำจวง เออเนอะ หมู่บ้านใหญ่จังเลยอ่ามีอีซูซูด้วยมาขายรถด้วย
โอ้โห
โอ้โห
มีร้านขายรถด้วย
โอ้ โอ้บ้านมีแต่หลังใหญ่ไร่เคียงดาวบ้านน้ำจวงเราจะไปที่ไร่เคียงดาวกันนะคะ ต่อไปเป็นเส้นทางที่
วิบากแล้ว
วิบากแล้วนะคะเนี่ย จะเข้าไปสู่ไร่เคียงดาว นะคะ จะไปสถานที่ท่องเที่ยว มันเป็นชาวเขาเผ่าหนึ่งกันเนี่ย ไร่เคียงดาว อาหารเครื่องดื่มชมวิวที่พักลานกลางเต็นท์ โอ้ทางเข้าดูทางขึ้นนะคะ โอ้โห เพื่อนก็พามากันจัง หักศอกก็มีนะ โอ้โหสวยสวย
โอ้โหน้ำในหนองน้ำ แหล่งน้ำเขา
รถหลั่นโอ้โห
โอ้เขาก็ทำไปตามร่องเขาเขาก็ทำเขื่อนไว้
เขาทำดู เป็นขั้นบันได แต่เราก็ไม่เห็นเท่าไหร่มีขนมเครปญี่ปุ่นมีอะไรด้วย โอ้โหทาง ต้องใส่เกียร์เก่งขึ้น เริ่มวิบากแล้วค่ะ ตอนนี้ทางเริ่มวิบากแล้ว
อ้าวแล้วรถสวนกันจะทำไงเนี่ย
รถสวนไม่ได้เลย โอ้โห จะขึ้นไปไร่เคียงดาว
ทางขึ้นทางลงคนละทางกันเนาะ แบบนี้น่าจะขึ้นลงคนละทางกัน
อาจจะใช่
เพราะว่าสวนกันไม่มีทางมาเบียด
ดูข้างทางนะ สวย ขึ้นมา เมื่อกี้มีรถสวนลงมา ต้องหาที่จอดใหม่หาที่หลบกัน ขึ้นมาไกลแล้วค่ะ น่าจะถึงละไร่เคียงดาว โอ้โหดูทาง หักศอกขึ้นมาค่ะ โอ้ ใช้เกียร์เก่งแล้วพ่ออ่า โอ้โหดูทาง ขึ้นนะคะ โอ้โหทาง ดู ขึ้นมา
นั่นยังมีรถอยู่
มาขึ้นมากินข้าวขึ้นมาเที่ยว
เก๋งเขาก็มา
โอ้โห
รถเก๋งก็มาเฉยเลย
สุดยอดจริงๆเลย ขึ้นมาได้ยังไงคะน่ะไร่เคียงดาว
เจ้าของจะเป็นเจ้าของ
โอ้โห โอ้โห มีเต็นท์นอนนะคะ แล้วก็ คลุมด้วย ผ้าฟ้าไอ้พลาสติกนะคะ อืม ให้นอนแบบเนี้ย ยังไงอ่ะ ดู
เห็นทีวีมันบอกว่าไล่เคียงดาวโอ้ก็เลยมาตาม
เนาะ เออดูสิโอ้โหดู ดูดูดู นี่เพื่อนที่พามา
ก็มาขอบคุณมากเลยให้มีโอกาสได้เยี่ยมชมบรรยากาศดีมากเลย
โอ้โห อยู่ข้างบนอาหารก็เท่ากับข้างล่างเหรอ ขึ้นมายากขนาดนี้อาหารยังราคาเท่าๆกันเลยเหรอ
มาทุกคนความทรงจำ
โอ้ นี่เจ้าของ นี่เจ้าของไร่นะคะ
สามสิบกว่าปีที่ได้ไปอยู่กับพี่น้องไทยมงเออเอานี่ไทยมงกันเลยถามมาเมื่อกี้
อืม โอ้โห ดูดู
พอพูดได้คุณยังก็ก็ยังปวดแล้ว
นี่สวยมากเลยค่ะเนี่ย นะ ดูนะเนี่ย ดูนะ สวยนะ โอ้ สับปะรดก็มีเห็นไหม สวยมากเลยค่ะ ถ่ายจากไร่เคียงดาวนะคะ ลงไป ค่าที่พักเต็นท์คืนละหกร้อยไม่รวมอาหารนะคะ อาหารเครื่องดื่มเพียบอยู่ข้างบน ก็ราคามาตรฐานพื้นล่าง
เรา
นะคะ
เราน้ำปาก เรา เราน้ำปากเรา
ราคาอาหารก็เหมือนกับพื้นราบเลย แต่อยู่สูงมาก เคียงดาว
แสดงว่าแสดงว่าต้องรู้จักจารุณีสิ จารุณีเขาไปเอา
ตรงนี้ก็คือเต็นท์นะคะ อันนี้คือคือที่พักที่ซุ้มอาหาร อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ ซุ้มอาหารที่เขาจะทานอาหาร เขาสร้างขึ้นมานะคะ เราก็ทานอาหารกันอยู่ข้างบน กะเพราก็สี่สิบบาทเหมือนข้างล่างนะคะ อาหารก็ราคาถูก ขึ้นไปก็คุ้ม เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่สุดยอดค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นที่ถ่ายรูป ก็จัดไว้ให้นะคะ นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูป ยื่นลงไปใน หุบเขาค่ะ ตรงนี้สูงมากต้องระวังนะคะ เดินเข้าไปแล้วก็ สวยงามเหมาะที่จะไปถ่ายรูป มีดอกไม้มีอะไร
นั่นน่ะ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 อย่างนั้นน่ะ
เยอะแยะมากมายสำหรับที่นักท่องเที่ยวไปถ่ายนะคะ
ไป เอาเดี๋ยวไล่ไป
โอ้มัน ไม่ไม่มันมันย้อนแสงสิผมรู้ว่าไง
ไม่เป็นไร มันเป็นวิดีโอไง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นโม่เหรอคะเนี่ยเธอโม่อ๋อ
ไปทางนี้เดี๋ยวก่อนเอออย่างนี้อ้าว
อ่าอ่า
อ้าวมา
เออ
อ้าวมาอ้าวมา
เออ
อ้าวมา
เออ
อ้าว
เออสุดยอด สุดยอดเลยเออ
เออ
ไม่ใช่
ตะกร้าที่แขวนอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นตะกร้าใส่ของนะคะ นี่ก็คือที่บริเวณที่นั่งพักให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลย มีดอกไม้กำลังบาน มันจะเป็นดอกคริสต์มาสสีชมพูนะคะ แล้วก็ดอกไม้บนเชิงเขาที่เขาปลูกไว้นั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นสถานที่ที่เขาไปถ่ายรูปกันนะคะ ยื่นลงไปใน เหวเราก็กลัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาทำทางเดินให้นะคะ สวยมากค่ะ ไร่เคียงดาว ขึ้นมาแล้วโอ้โห สุดยอดค่ะ สวยจริงๆ คุ้มค่ากับการเดินทาง ที่ทางลำบากก็นิดเดียวเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือดอกคริสต์มาสนะคะ ดอกคริสต์มาสสีชมพูค่ะ ไม่ใช่คริสต์มาสสีแดงนะคะ อยู่สูงก็จริง ใจต้องเต็มร้อยค่ะ ขึ้นมาให้ได้ รถเก๋งก็ขึ้นมาได้ ถ้าใจสู้นะคะ สวยจริงๆ ขอเชิญท่องเที่ยวนะคะ ที่อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันหยุดยาวขอเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวกันค่ะ ที่ไร่เคียงดาว